กลับมาอีกครั้งกับปรากฏการณ์ครั้งสำคัญสำหรับคนรักการถ่ายภาพ Big Pro Day หก งานของคนรักการถ่ายภาพที่คุณไม่ควรพลาด Big Camera ศูนย์รวมกล้องดิจิทัลที่มีความสุขให้เลือกมากที่สุด ฉลองครบรอบ สามสิบ ปี จัดงาน Big Pro Days ครั้งที่ หก งานของคนรักการถ่ายภาพที่คุณไม่ควรพลาดที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม ภายใต้คอนเซปต์ Creative Expressions ณ ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซาลาดพร้าว โดยเนรมิตพื้นที่กว่า หนึ่งพัน ตารางเมตร ให้กลายเป็นแหล่งรวมแรงบันดาลใจ ที่จะช่วยจุดประกายความคิดสร้างสรรค์ สะท้อนตัวตนของผู้ที่รักการถ่ายภาพอย่างเต็มที่ พร้อมด้วยแบรนด์กล้องดิจิตอลชั้นนำครบทุกแบรนด์ อาทิ Canon Nikon Sony Samsung Olympus Fujifilm Panasonic Casio Ricoh Tamron Sigma เจ วี ซี Enaru Oscar Manfrotto Giottos และ Fotopro ที่มาพร้อมกับนวัตกรรมเทรนด์กล้องของปี สองพันสิบสอง ถึง สองพันสิบสาม พบโปรโมชั่นสุดร้อนแรงแห่งปี ครั้งแรกกับการเปิดตัวสินค้าจากแบรนด์ดัง ให้คุณได้สัมผัสก่อนใคร อัดแน่นด้วยกิจกรรมสุด creativity กับ Big Exhibition ร่วมชมนิทรรศการภาพถ่ายในชุด Creative Expression จาก สิบสอง ศิลปินของสมาคมถ่ายภาพแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์ร่วมด้วย นิติกรไกรวิเชียร ดาว วาสิกสิริ กนก สุริยศาสตร์ บุญทชัย ไทยวิรุณเจริญ สมศักดิ์ พัฒนพิทูล ผู้ช่วยศาสตราจารย์สรรเสริญ มิลินทสูตร ตุล หิรัญยลาวัน ทัชรัตนศักดิ์ อริศลา เจษฎาพงษ์ภักดี บูชาชน เพชรธัญญะ แพทย์หญิง วันธนี อภิวัฒนเสวี ธนโชค ภูมิสิริชโย กับแนวความคิด Creative Expression Big Pro Talk กระทบไหล่สองช่างภาพระดับ top class ของไทย จอร์จ ธาดาวาริช ช่างภาพมืออาชีพระดับแถวหน้าของไทย ผู้ที่ฉีกทุกกฎของการถ่ายภาพ และธนนนท์พนากรการ ช่างภาพผู้คร่ำหวอดในวงการแฟชั่น Creative Expression ร่วมค้นหาความเป็น Creative Expression ไปกับอาจารย์ตุลหิรัญยลาวัน กรรมการบริหารสมาคมถ่ายภาพแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์กับช่วง Creative Expression หก วัน หก คอนเซปต์ ผ่านมุมมองที่เต็มไปด้วยความคิดสร้างสรรค์ที่มาพร้อมแรงบันดาลใจ ที่จะทำให้คุณพบกับคำว่า Creative Expression ไปกับรายการ Look at Me รายการถ่ายภาพเชิงสร้างสรรค์ Big Studio เติมเต็มความคิดสร้างสรรค์กับ Big Studio Concept กับ เจ็ด Top Supermodel Big Studio Creative Expression จะเป็นการแสดงออกเชิงสร้างสรรค์ โดยนำ Element ดังกล่าว มาแสดงออกไว้เพื่อสร้างแรงบันดาลใจ และผลักดันให้เกิดช่องว่างแห่งจินตนาการให้กับผู้ที่เข้าร่วมงาน Big Pro Day Creative Expression Photollista Lifestyle Society เปิดใจดาราที่ร้อนแรงที่สุดในขณะนี้ Big Guru Talk พูดคุยกับ สี่ ชัดปวี Big Mac Workshop สาธิตการทำเวิร์กช็อปจาก Mars Magazine โดยช่างภาพมืออาชีพ อนุชิตนิ่มตะลุง สัมผัสการถ่ายแฟชั่นเซ็ตโดยเอสุริยาเทพกัน ช่างภาพขั้นเทพ กับเมรินลพัฒน์นางแบบ Rush Perfect Idol สองพันสิบเอ็ด จากนิตยสารสายกล้องระดับแนวหน้า อาทิ Photo Info Digital Camera และ Stuff ร่วม Meet and Greet กับ สิบ สาวสวย top supermodel จาก Rush Magazine กว่า สามสิบ ปีที่ Big Camera ตั้งใจและสร้างสรรค์สิ่งดีๆ เพื่อตอบสนองไลฟ์สไตล์ของผู้ที่รักการถ่ายภาพ ร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับปรากฏการณ์ครั้งยิ่งใหญ่ พร้อมสัมผัสมุมมองใหม่ และจุดไฟความคิดสร้างสรรค์ในตัวคุณ กับงาน Big Pro Day หก Creative Expression งานของคนรักการถ่ายภาพที่คุณไม่ควรพลาด สองถึงแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ชั้นหนึ่ง ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซา ลาดพร้าว